สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปที่แล้วนะคะที่พลอยได้ลง วิดีโอแล้วก็แจ้งข่าวสารเรื่องราวของพี่อีทนะคะที่เสียชีวิตโดยสาเหตุก็คือ ไข้เลือดออกขั้นรุนแรงนะคะพลอยก็ได้มีการทำคลิปนั้นไปเนาะพลอยก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนเป็นแค่แฟนคลับพี่อีทนะคะแล้วก็ติดตามพี่อีทมานานเนาะพอแล้วพลอยก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทราบข่าวเสียใจหมดแล้วก็ ช็อกเหมือนพลอย ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะโดยเฉพาะครอบครัวพ่อแม่สามีค่ะทุกคนพลอยก็ได้รับคอมเมนต์จากสามีพี่อีทนะคะ โดยคุณริกกี้โดยในคอมเมนต์นะคะสามีพี่อีทได้มาคอมเมนต์ในวิดีโอที่พลอยแสดงความเสียใจไปนะคะ โดยในคอมเมนต์เนี่ยเขียนว่า อ่าพลอย Google Translate แล้วนะคะนี่ค่ะขอบคุณพลอยและเจมากๆอิงลูกสาวคนโตของอีทจะพยายามสานต่อหน้า Facebook และมรดกของอีทต่อไปฉันจะพยายามทำคลิปสำหรับช่อง YouTube ของเธอแบบมินิมอล ให้กับผู้ชมของเธอต่อไปฉันจะพยายามทำให้เรื่องราวของเราดำเนินต่อไป และรักษามรดกของอีทให้แข็งแกร่ง ตอนนี้ฉันเจ็บปวดมาก แต่สิ่งเดียวที่ฉันอยากทำคือทำให้อีทภูมิใจ และให้แน่ใจว่ากลุ่มแฝดของเรา ได้รู้ว่าแม่ของพวกเขารักพวกเขามากแค่ไหน อืมพลอยอ่านแล้วพลอยก็ แบบน้ำตา น้ำตามันคลอเนาะพออ่านพอเราอ่านจบเนี่ยเราก็เข้าใจหลังจากที่พลอยได้รับคอมเมนต์จากคุณริกกี้นะคะหรือสามีของพี่อีทเนาะในความหมายนั้นนะคะเหมือนกับ อ่าคุณคุณริกกี้นะคะหรือคุณหรือสามีพี่อีทนะคะได้เขียนในเชิงประมาณว่า ในเพจของ อีทเองแฟนเพจนะคะก็จะเป็นลูกสาวของพี่อีทหรือน้องน้องอิงอะค่ะ สานต่อ ทำสานต่ออาจจะทำธุรกิจเพื่อที่จะเป็นรายได้นะคะสานต่อ คุณแม่ หรือพี่อีทที่เสียไปนะคะ น้องอิงเนี่ยอาจจะมาสานต่อเพจอีทเองแฟนเพจนะคะทุกคนช่วยกดไลค์เพจ อีทเองแฟนเพจด้วยนะคะเพื่อให้น้องเนี่ยหรือครอบครัวของพี่อีทนะคะมีรายได้นะคะไม่ว่าจะน้องอิงทำอะไรเนี่ยพลอยเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแฟนคลับพี่อีทนะคะจะคอยสนับสนุน support อยู่แล้วค่ะเนาะทุกคนก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปนะคะอีทเองแฟนเพจนะคะแล้วก็รวมไปถึง YouTube นังอีท Channel นะคะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่อีทพลอยเชื่อว่าถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่อีทเพิ่มขึ้นนะทางครอบครัวพี่อีทหรือสามีพี่อีทก็จะมีรายได้นะคะมา support น้องแฝดสามีพี่อีทนะคะจะสานต่อหรือครอบครัวพี่อีทจะสานต่อนะคะแล้วก็เกิดรายได้และก็อีกช่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือช่องสามีพี่อีทค่ะคุณริกกี้นะคะหรือ ในนามช่อง YouTube นะคะว่า Ricky in อีสานนะคะ ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เขาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube แล้วก็ในอนาคตเนี่ยที่จะสร้างรายได้จาก YouTube นะคะ เป็นรายได้อีกทางในการ support น้องแฝดพลอยเชื่อว่าคุณริกกี้นะคะจะทำหน้าที่พ่อได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยได้มีการคอมเมนต์ว่าเเขาจะทำให้พี่อีทเนี่ยภูมิใจที่สุดแล้วก็ทำให้น้องแฝดเนี่ยรู้ว่าพี่อีทนะคะรักรักเขาน่ะสองคนมากขนาดไหน ในคลิปนี้พลอยก็ไม่ได้หวังว่าอะไรเลยพลอยแค่อยากมาเป็นอีกเสียงหนึ่งหรือเป็นกระบอกเสียงว่าอยากให้ทุกๆคนนะคะช่วย support ทุกๆแพลตฟอร์มหรือทุกๆช่องทางที่เราจะสามารถที่จะ support เขาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook อีทเองแฟนเพจหรือจะเป็นช่องพี่อีทเองนางอีท Channel แล้วก็สามนะคะเป็นช่องของสามีพี่อีทริกกี้อินอีสานนะคะ ทุกคนช่วยไปกด Subscribe กดติดตามทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะพลอยหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์มากๆเลยพลอยได้รับข้อความอะไรเยอะมากเลยจากคอมเมนต์แล้วก็แฟนคลับพี่อีทคนติดตามพี่อีทเยอะมากๆเลยนะคะ จากที่พลอยโพสต์แจ้งข่าวสารในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ แล้วก็ YouTube แล้วพลอยก็ได้เห็นว่าพลังงานดีๆ ที่เขารักพี่อีทที่เขาให้ความ support พี่อีทเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือลูกค้าที่เขาซื้อครีม ซื้อคอลลาเจน อุดหนุนสินค้ากับพี่อีทแล้วเขาคอมเมนต์พลอยแล้วพลอยได้รับเนาะพลอยก็รู้สึกว่าพลอยซาบซึ้งใจแทนพี่อีทที่เขามีคนรักมากขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนพลอยได้เห็นอีกมุมหนึ่งของของของชีวิตพี่เขาอะค่ะ พอพลอยได้มาทราบข่าวพี่อีทเนาะพลอยก็ได้เห็นว่า เออเรา ในวันนี้เรามีอะไรอยู่เนี่ย เราก็ทำมันให้ดีที่สุด แล้วพลอยก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับชีวิตเนาะชีวิตเรามันอยู่บนโลกนี้ได้ได้ไม่นานเลย เราไม่รู้ว่าเราจะไปตอนไหน ไปเวลาไหน ช่วงเวลาอายุเท่าไหร่ เราไม่มีทางรู้เลยค่ะ เออ เหมือนที่เขาพูดกันบ่อยๆว่าทำวันนี้ให้มันดีที่สุด พรุ่งนี้ก็ช่างมัน วันนี้มันก็มีเรื่องให้เราคิดมากพอสมควรแล้ว พรุ่งนี้ให้มันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ วันนี้ทำวันนี้ณวินาทีนี้ให้มันดีที่สุดพลอยก็ได้เรียนรู้เนาะ สุดท้ายนี้นะคะพลอยก็เสียใจกับครอบครัวพี่อีทพ่อแม่ญาติพี่น้องพี่อีทรวมไปถึงสามีของพี่อีทแล้วก็คนที่น่าสงสารที่สุดแล้วก็พลอยอยากให้คุณลิกกี้นะคะ เข้มแข็งเพื่อที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ต้องดำเนินต่อไป เพราะว่ายังมีน้องน้องแฝดต้องการ กำลังใจแล้วก็พ่อพลอยพลอยพลอยพูดได้แค่นี้จริงๆค่ะเพราะว่า พลอยก็ไม่ใช่คนในครอบครัวพี่อีทแต่ว่าสิ่งที่พลอยพูดออกมาพลอยก็พูดออกมาจากหัวใจจริงๆที่ที่อยากจะ อยากจะทำได้เท่าที่เราทำได้ครอบครัวพี่อีทพ่อแม่พี่อีทรวมถึงญาติพี่น้องของพี่อีทแล้วก็สามีแล้วก็น้องแฝด เข้มแข็งมันมันพูดยากค่ะมันเพราะว่าคนเรามันอยู่ในห้วง ห้วงเวลาที่มัน มันกำลัง สับสนแล้วก็ มีความเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนที่สามีพี่อีทบอกว่าตอนนี้ฉันก็เจ็บเจ็บปวดมากเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยเจ็บเจ็บปวด พอเลยรู้สึกว่าตอนนี้เราเราทำได้แค่ แค่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เฝ้ามองในฐานะแฟนคลับนะคะพลอยก็อยากจะเห็นการเติบโตของน้องแฝด นะคะที่ยังมีครอบครัวพี่อีทที่ยังคอย support แล้วก็คุณลิกกี้นะคะที่เป็นพ่อเป็นสามีของพี่อีทนะคะที่เขาจะทำหน้าที่พ่อได้ดีที่สุดพลอยก็หวังว่าขอให้น้องทั้งสองน้องแฝดเติบโตมาไปที่มัน มันเติมเต็มด้วยความแข็งแกร่งเพราะได้เรียนรู้ว่า แม่ของเขา รักเขามากแค่ไหนแล้วก็แฟนคลับทุกรักแม่เขามากแค่ไหนแล้วก็ได้เห็นชีวิตของแม่เขาผ่าน โลกโซเชียล ทาง YouTube นะคะแบบนี้ว่าแม่เขาสู้เพื่อเขามากแค่ไหนพลอยคิดว่าเขาก็คงจะได้เรียนรู้เมื่อเขาเติบโตขึ้นวิดีโอนี้พลอยก็ไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากสิ่งที่พลอยพูดออกไปจากหัวใจเนาะว่าพลอยอยากเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ ที่อยากให้ทุกคนช่วยติดตามเพจทุกเพจนะคะทุกแพลตฟอร์ม เพื่อให้น้องอิงหรือลูกสาวของพี่อีทนะคะมาสานต่อให้เขามีรายได้สิ่งนี้แหละค่ะที่พี่อีทต้องการเพราะว่าพี่อีทเราเห็นชีวิตพี่อีททำงานหนักขายของทุกวันเลยชีวิตขยันมาก คือไม่ได้หยุดเลยนะคะเราเห็นชีวิตเขาต้องการเพราะว่าเขาจะพูดเสมอว่าที่ทำทำเพื่อ ทุกๆคนในครอบครัวเชื่อว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่พี่อีทต้องการมากที่สุดก็คือรายได้ แล้วก็ความเป็นอยู่ของครอบครัวที่ดีขึ้นทางเดียวที่เราจะช่วยได้ก็คือกดติดตามกด subscribe เฝ้ามองดูชีวิตของน้องแฝดเฝ้ามองเขาเติบโตขึ้นมาก็ได้เฝ้ามองเขาผ่านโลกโซเชียลนะคะทางครอบครัวพี่อีททางสามีพี่อีทอัปเดตนะคะถ้าทุกคนอยากติดตามชีวิตน้องแฝดนะคะที่เป็นตัวแทนของพี่อีททุกคนก็ กดไลค์กด subscribe ช่องสามีพี่อีทด้วยนะคะส่วนคลิปนี้พลอยต้องขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะอาจจะเป็นเสียงเล็กๆน้อยๆให้ทุกคน support ทุกๆแพลตฟอร์มของพี่อีทขอบคุณมากๆค่ะ